Happy New Year ค่ะ บ้านนัดเที่ยงคืนแล้วนะคะ ตอนนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยพลุไฟค่ะ
สวยนะคะต้อนรับปีใหม่ เที่ยงคืน จุดพลุ ค่ะ มืดมืดมนเรื่องความที่ออกไปนะคะก็จะมีความหลากหลายค่ะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆนัดเนี่ยอยู่บนอพาร์ตเมนต์หรือตึกสูงเนี่ยจะมองเห็นทั่วทิศทางเนี่ยจุดพลุเต็มไปหมดเลยค่ะ
ล้อมรอบไปด้วย
อันนี้เป็นหมู่บ้านที่ที่นัดอยู่นะคะ รอบๆโดยทั่วไปเขาก็จะจุดพลุเฉลิมฉลองขึ้นวันขึ้นปีใหม่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ การจุดพลุเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ
รอบๆรัศมีเป็นวงกลมมีแต่พลุค่ะ หนาวจนปากสั่นเลยนะคะเพื่อนๆ ลมแรงมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะรับชมจากตรงไหนก่อนดีนะคะ ทางนู้นก็จุดสนั่นเลยค่ะ รอบทิศทางเต็มไปด้วยพลุนะคะ โอ้ย สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้โชคดีปีใหม่นะคะ ทั่วทุกทิศทางเขาก็จะจุดพลุอย่างเงี้ยค่ะ รอบไปหมดรอบรัศมีเป็นวงกลมเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ